ลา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 
งูมันใจดีกับพ่อนะ
ไม่ครู
<laughs> เอาจับพี่ปลื้มนะ เหลือน้อยแล้วนะเหลือน้อยแล้วนะขู่แล้วขู่แล้ว <laughs> เฮ้ย
ดูด้วยงูกัดงูกัดพี่เปิ้ลงูกัดงูกัดงูกัด
พี่ปลื้มเป็นอะไร
งูกัดงูใส่หมวกด้วย
งูใส่หมวกกัดขาเหรอ เอ้ย งูอะไรใส่หมวกกัดขา
งูเขียว
งูเขียวด้วยลุกขึ้นมาเร็ว ไหนไหนไหน ไหวไหม
ไหวอยู่
ไหวอยู่ไหนอะไหนแผล ไหน ตรงนี้เหรอ ไม่เห็นมีเลย พ่อไม่เห็นมีเลย พี่ปลื้มมั่วหรือเปล่า
ไม่ได้มั่วของจริง
ไหนงู เฮ้ย
มีไข่ด้วย
งูมีไข่ด้วยนี่นานั่นไงพ่อเห็นอยู่ เฮ้ยแต่งูตัวนี้ทำไมมันแปลกๆล่ะ
นั่นมันงูของเล่น
งูอะไรเนี่ยทำไมมีหมวกด้วย
งูของเล่น
งูของเล่นเหรอ
จ้ะ
ใครเอามาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
ดูตาดิดูตาตาตาดูตา
ตามันใหญ่มากไหนขอจับดิพี่ปลื้มจับดิ เฮ้ยอ๋อถ้าใครไปแย่งไข่หรือที่ใต้ท้องมัน มันจะขู่ใช่ไหม ขู่ยังไงอ่ะ เฮ้ยขู่กระดิกหางด้วย เขาบอกอย่าแย่งไข่เขา อย่าเอาไข่เขาไป <laughs> โอ้เราได้ของเล่นใหม่แล้วพี่ปลื้มไปเล่นข้างบ้านกัน ไปเอาไปเล่นกัน
กลัวฉกอ่ะ
<laughs>
กลัวฉกมันเป็น
อย่างเท่เลยอ้าวเขาเล่นยังไงล่ะพี่ปลื้มยังไปแย่เขาอีกเดี๋ยวเขาก็กัดเอาหรอก
นี่
เอาแข่งจะแข่งกับพ่อเหรอ
ใช่
กติกาคือใครหยิบไข่งูได้เยอะกว่าคนนั้นชนะ แต่ถ้าโดนงูฉกหนึ่งครั้งจะโดนยึดไข่หนึ่งลูกเอางี้ไหม
ลูกเหรอ
เอาใครจะเป็นคนเริ่มก่อน
พี่ปลื้ม
นี่ต้องโยนก่อนต้องโยนเหรียญก่อน พี่ปื้มเอาฝั่งไหนตัว S ใช่ไหม
ฝั่ง
ตัวอะไรตัวไหน พี่ปื้มเอาฝั่งนี้นะ ถ้าพี่ปื้มได้ฝั่งนั้นพี่ปื้มเริ่มก่อน ถ้าโดนงูฉกจะโดนยึดไข่หนึ่งลูก ลูกแรกผ่านไปเอาเก็บไว้เลยตาพ่อนะ ไม่ต้องทอยไม่ต้องทอยเหรียญแล้วทอยครั้งเดียว เฮ้ยขู่ว่า <laughs> พี่ปื้มไม่ต้องทอยแล้วไม่ต้องทอยแล้วสับกันเลย สลับกันเลย อุ้ยอ้อมข้างหลังมันไม่ขู่เลยพี่ปื้มโกงหรือเปล่าเนี่ยตาพ่อนะ
ไม่ได้โกงไม่ได้โกง
เอ้ยไม่ขู่รอบนี้งูใจดี <laughs> เฮ้ยมันไม่ขู่เลยอ่ะไม่สะบัดหางเลยอ่ะ
พี่ปื้มได้3 อันแล้วนะ
พ่อกระสามแล้วนะพี่ปื้มลา เอ้ย ขู่แล้วของพี่ปื้มขู่แล้วแต่
พี่ปื้มได้4 อันแล้วนะ
เอ้ย
พี่ปื้มได้4 อันแล้ว
ก็นั่นน่ะดิเวลาเหลือน้อยเหลือน้อยมันขู่เลยว้า โดนยึดหนึ่งลูกเลยไป ตาถัดมาโยนเหรียญพี่ปื้มมาเลือกฝั่งไหน ดูที่ใครจะได้เริ่มก่อน จนกว่าไข่จะหมดนะ
เอา
อ้าวพ่อได้เริ่มก่อน <laughs> นี่เอาคืนมา เฮ้ยนี่ไงได้แล้ว อ้าวพี่ปื้มคนต่อไปพี่ปื้มไม่ต้องทอยเหรียญแล้วสับกันแล้ว ตามใหม่ละ เฮ้ยโอ้ยพี่ปื้มได้5 เม็ดแล้ววะ พ่อนะ เฮ้ยอย่าคูอย่าคู อย่าคูเยอะ เอาดิตาพี่ปื้มแล้ว พี่ปื้มนำอยู่1 เม็ด ย่า เอาลูกนั้นวางก่อน ลูกนั้นวางก่อนแล้วโดนยึด1 เม็ด1 เม็ดคืนใส่งู
พอแล้วก่อน
อ้าวพ่อเริ่มก่อนอีกแล้วโอเคได้ จิ๊บมา <laughs> มือไว มือไว เฮ้ย เท่าไหร่เท่าไหร่
5 เม็ดแล้ว
พ่อก็5เสมอกันอยู่นะเนี่ย นี่พ่อจะแซงลูกนี้แหละ เอออย่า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 คูอย่าคูอย่าคูได้แล้วทีเผลอทีเผลอทีเผลอ งูมันใจดีกับพ่อนะ
เฮ้ย ครู
<laughs> เอาจับไปปื้มนะ เหลือน้อยแล้วนะเหลือน้อยแล้วนะขู่แล้วขู่แล้ว <laughs> โอ้พี่ปื้มนับตลอดเลยอ่ะ เหลืออีก3 ลูกเท่านั้นนะใคร
พี่ปื้มได้6 ลูกแล้วนะ
ว้า งูตัวนี้มันดุว่าเอาคืนหนึ่งลูกนะ1 2 3อ้าวพี่ปลื้มเริ่มก่อน โดนแน่ๆโอ้โห งูมันใจดีกับพี่ปลื้มหรือเปล่าเนี่ย ได้แล้ว ตาพี่ปลื้ม
พี่เบิ้ลได้7 ลูก
โอ้พ่อได้เป็น10แล้วเอาตาพี่ปลื้ม โดนแน่โดนแน่อุ้ย
นี่เห็นไหมเห็นไหมหนึ่ง
ลูกสุดท้ายแล้ว เอานะลูกสุดท้ายอ้าวไม่ต้องนับยังไม่ต้องนับอึ๊บ
Oh no!
อะไรอ่ะงูเอาคืนหนึ่งลูกอุ้ย
พอเริ่มไปเริ่มก่อน
โอ้พี่ปลื้มเริ่มก่อนอีกแล้ว อุ้ยลูกสุดท้ายนะ
พอเลย
เอ้าโอเคจบเกมตอนนี้
จบเกมจบเกม
นับกันพี่ปลื้มได้กี่ลูกมานับสิ เฮ้ยอย่าไปขู่มันอย่าเพิ่งไปแกล้งมันมานับไข่กันก่อน อ้าวเราจบเกมแล้วนะเพื่อนๆพ่อได้6ลูก
พ่อนับก่อนเลย
พี่ปลื้มได้กี่ลูก <laughs> กี่ลูก
10 ลูก
9ไม่เหรอ
10
9
ดู
นับใหม่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ลูก
<laughs> เรานับเลี้ยงใหม่ พี่ปลื้มอย่ามานับวนกันได้ยังไง เอานับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
9ลูกยังมา11ลูกยังไงพี่ปลื้มชนะเย
เย้
้ เอาอีกสักเกมไหม ถ้าใครแพ้รอบนี้ต้องมีบทลงโทษครับวิ่งรอบบ้าน5รอบไหม
ถ้าพี่ปื้มแพ้คนเดียวพี่ปื้
ขี่จักรยานนะ
มได้ขี่จักรยานไฟฟ้า รอบบ้าน10 รอบ
อันนี้เขาเรียกว่าบทลงโทษแล้วเหรอ <laughs> เอาโอเคโอเคเอาไข่วางอ้าวตาแรกทอยเหรียญก่อน ตัวฝั่งไหน เกมที่2นะครับรอบนี้มีบทลงโทษนะครับ
นี่
อะไรเอาตัววีใช่ไหม รอบนี้มีบทลง
พอแล้วก่อน
พ่อเริ่มก่อน รอบนี้มีบทลงโทษนะบอกเลย ลูกแรกผ่านไปสบายมาก นี่ลูกแรกง่ายๆอึ๊บอึ๊บเอ้า2แล้ว เอ้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย พี่ปลื้มอันที่หลุดมือไปด้วยแล้วก็คืนมาลูกหนึ่งด้วยพี่ปลื้มยังไม่แพ้
พ่อ พี่ปื้มอาบน้ำก่อน
เอาพี่ปลื้มเลือกตัววีเหรอ <laughs> โอเคได้ เฮ้ยอย่าคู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 นี่ <laughs> ลุ้นแทนพ่อเหรอเอาเฮ้ยง่ายมากรอบนี้ เอ้ยเขี่ยเลยใช้วิธีเขี่ยเลยไวมาก มันขู่แล้วนะขู่แล้วนะขู่แล้วนะเอ้ย เอ้ย โอ้ยใช้สูตรเขี่ยง่ายมากคืน2ลูกเลยลูกที่ติดมือไปด้วยโอเค โอ้ยชนะเห็นเห็น <laughs> มีคนโดนลงโทษแล้ว ปึ๊บ
พ่อ
พ่อนะครับ มาดูนะพ่อใช้วิธีเขี่ยนะไวมาก นี่ งูไม่ฉกด้วยพ่อรู้เทคนิคแล้ว
พ่อไม่รู้เขียวไหม
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
มันไม่ได้
ไข่มันกระเด็นออกกระเด็นเข้า ได้ ตาพ่อนะ
เราเหลือ2 ลูกแล้ว
นี่ ลูกสุดท้ายโอ้มานับกัน6 ลูก
ไม่ พี่ไปได้ 6 ลูก
นับของพ่อบ้าง2 4 9ลูกไปเลยผู้โดนผู้แพ
ก็คือพี่ปื้มพี่ปื้มวะพี่ปื้มพี่ปื้มพี่ปื้ม
้ พี่ปื้มเป็นผู้แพ้นะครับไป
พ่อครับถือกล้องโกโปรไปถ่ายหนูแล้ว
พี่ปื้มไป
พี่ปื้มต้องถือกล้องโกโปรไปถ่ายบนรถจักรยาน
ขี่จักรยาน10 รอบเอารอบกองทราย10 รอบ
แล้วก็ถ่าย10 รอบ
นับด้วยนะ นับด้วยนะรอบงูนี่นะ เนื้อรอบแรกนะ โอเคภารกิจสำเร็จครับวันนี้ก็พาเล่นสนุกสนานเนาะกับงูอะไรครับ
งูหวงไข่
งูเกมงูหวงไข่ครับโอเคสนุกสนานมากมายเลยกิจกรรมครอบครัวด้วยเนาะ เกมครอบครัวเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดี
บ๊ายบายสวัสดีครับอุ้ย
อุ้ย